สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของศาสนาอิสลามกับ NBA นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขียนโดยคุณพลับกบนะครับ ซึ่งนั่นก็คือผู้ชนะอันดับที่ 2 ของการแข่งขันบทความในของ Double Clutch นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากฟังแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ สามารถกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เรากันได้เยอะๆเลย รวมถึงช่วยกันกดให้ทางด้านของ community ของเรากันด้วยนะครับ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นั่นเองนะฮะ และถ้าใครต้องการเครื่องซีลปิดปากถุงหรือว่าต้องการปิดปากถุงเนี่ยนะครับ นี่ครับสามารถติดต่อได้เลยครับที่ SN Mark 22 ปีแห่งคุณภาพ จำหน่ายเครื่องซีลสุญญากาศ เครื่องซีลปากถุงทุกชนิด เครื่องซีลสายพานและเครื่องซีลหลาย ๆ อย่างอีกมากมายนะครับ ส่งสินค้าพร้อมสอนการใช้งาน และมีบริการหลังการขายนะครับ เปิดมานานแล้วครับ เพราะฉะนั้นไว้วางใจได้ ถ้าใครอยากติดต่อนะครับ ลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้ description ด้านล่างแล้ว ก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับ หากเราพูดถึงประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับ สิ่งที่บ่งบอกถึงดินแดนแห่งนี้คงหนีไม่พ้นความหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อชาติ วัฒนธรรม หรือว่าความเชื่อที่แฝงตัวอยู่ในสังคมอเมริกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ และแน่นอนว่าวงการ NBA ก็เช่นกันครับ ซึ่ง NBA เนี่ยก็เป็นแหล่งดึงดูดยอดผู้เล่นนะครับที่มีความสามารถหลากหลายนะฮะ ทั้งเรื่องของฝีมือ เชื้อชาติ จนรวมไปถึงเรื่องของศาสนาครับ และในศาสนาเนี่ยครับก็มีศาสนาอิสลามอยู่ด้วยนั่นเองฮะ หากพูดถึงผู้เล่นชาวมุสลิมคนแรก ๆ ใน NBA เนี่ยครับก็คงต้องพูดถึงสุดยอดเซนเตอร์อย่างคนนี้ครับฮาคีม โอลาจูวอนครับ เจ้าของฉายา The Dream นั่นเอง ตัวของฮาคีมเนี่ยครับเกิดที่ไนจีเรีย และได้รับอิทธิพลจากศาสนาอิสลามมาตั้งแต่เกิดนะครับ โดยฮาคีมนั้นเนี่ยได้มาศึกษาต่อในอเมริกานะครับ และเป็นโอกาสให้เขาได้รับการ draft โดย Houston Rockets นั่นเอง ฮาคีมนะครับเป็นคนที่นอกจากฝีมือจะดีแล้วเนี่ยในเรื่องจิตใจของเขาก็ยังดีอีกด้วยครับ โดยเฉพาะในช่วงปี 1992 ในช่วงที่เขาถือศีลอดเนี่ยครับเขาเลือกที่จะอดน้ำอดอาหารเป็นระยะเวลาหนึ่งตามความเชื่อของชาวมุสลิม ทั้งๆที่เขาเนี่ยครับสามารถเลื่อนปฏิบัติพิธีกรรม เป็นช่วงหลังการแข่งขันได้ แต่เขาเลือกในเส้นทางนี้จนเกือบจะมีปัญหากับต้นสังกัดของเขาอย่าง Houston Rockets นะครับถามว่ามีปัญหาเรื่องอะไรครับ ก็คือมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกาย และฟอร์มที่อาจจะตกลงในช่วงถือศีลอดนั่นเองฮะ แต่เป็นที่น่าเหลือเชื่อครับ ที่สถิติการทำแต้มของฮาคีมนั้น ยังพุ่งสูงขึ้นในช่วงฤดูกาล 1994-1995 ครับ ซึ่งเป็นฤดูกาลที่เขาทำแต้มเฉลี่ยได้มากที่สุด คว้ารางวัล Final MVP และนำทัพ Houston Rockets เนี่ยครับคว้าแชมป์ได้อีกต่างหาก โดยฮาคีมนะครับได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการถือศีลอดของเขาไว้ประมาณว่า มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นเรื่องของการเตรียมใจ หากคุณคิดบวกกับมัน พลังใจก็จะมาเอง การอดอาหารยังช่วยเพิ่มความคล่องให้กับตัวคุณได้ด้วยนะ นอกจากนี้นะครับฮาคีมยังอธิบายสาเหตุของการที่เขาถือศีลอดไว้ด้วยครับ เขาบอกว่า ผมต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีของชาวอิสลาม อิสลามไม่ได้มีแต่เรื่องเลวร้าย แต่เป็นศาสนาที่รักสงบและสวยงาม ด้วยเหตุนี้ครับ ฮาคิมจึงกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาหลายคนครับ ได้เข้ามาร่วมการแข่งขันในวงการ NBA ในอนาคตนั่นเอง แต่โลกความจริงครับมันค่อนข้างโหดร้ายเนาะ ในช่วงปลายอาชีพของฮาคีมครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ชวนระทึกขวัญอย่างมากครับ อย่างเหตุวินาศกรรม 9/11 นั่นเองครับ หรือการก่อการร้ายโดยกลุ่มชาวมุสลิมหัวรุนแรง โดยการนำเครื่องบิน 2 ลำ พุ่งชนตึก World Trade ของอเมริกาในปี 2001 นั่นเองครับ จากเหตุการณ์นี้ทำให้ภาพลักษณ์ของชาวมุสลิมเนี่ยครับย่ำแย่ลง จึงเป็นหน้าที่ของคนรุ่นใหม่ครับที่จะมากู้ชื่อให้กับศาสนาอิสลามนี้อีกครั้งหนึ่งฮะ ทีนี้คนรุ่นใหม่เหล่านั้นคือใครครับ เราลองไปดู 2 คนนี้ครับ คนแรกครับ อิเนส ฟรีดอมนั่นเองฮะ หลายคนก็อาจจะไม่คุ้นชื่อคนนี้มากนักนะครับ ถ้าใครไม่ได้เป็นคนที่ติดตาม NBA โดยตลอดนะครับ แต่หากจะพูดถึงชื่อ Enes Kanter เนี่ย หลายๆคนผมว่าพอจะจำได้บ้างนะครับ คานเตอร์เนี่ยเป็นชาวตุรกีครับ แกเล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์เนาะที่นับถือศาสนาอิสลาม โดยฝีมือของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกโหเก่งกาจสามารถอะไรขนาดนั้นครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของประเด็นสังคมครับ ชายคนนี้คงไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน โดยในครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยได้ออกมาโจมตีรัฐบาลเผด็จการของตุรกีนะครับ ที่มักจะโจมตีชาวมุสลิมที่เห็นต่าง การกระทำครั้งนี้ฮะทำให้คานเตอร์โดนส่งจดหมายขู่ฆ่า แต่ถามว่าเขาหวั่นไหมครับ ไม่หวั่นครับ โดยเขาได้ออกมาโจมตีรัฐบาลจีนของจิ้นผิงนะครับ ที่ได้ทำการกักขังแรงงานชาวมุสลิมอุยกูร์ภายในประเทศด้วย การกระทำของคานเตอร์นี่ครับทำให้คนในโลกนะครับได้รับรู้ถึงเรื่องราวการกดขี่ของชาวมุสลิมมากขึ้น โดยการที่เขาได้เพิ่มคำว่า freedom ฮะ จริงๆ คือเขาชื่อ Enes Kanter เนาะ แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนเป็น Enes Freedom ครับ คือเขาเปลี่ยนชื่อครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อสื่อถึงการแสดงความคิดเห็นที่เสรีเพื่อต่อต้านพวกเผด็จการนั่นเองฮะ และคนที่ 2 ที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือ Kyrie Irving นั่นเองครับ ใช่แล้วแหละฮะ การ์ดผู้ถือกำเนิดในออสเตรเลีย แล้วก็ถือสัญชาติอเมริกันคนนี้เนี่ยครับ ก็นับถือศาสนาอิสลามเช่นกันครับ ในโลกที่มีความคิดเสรีเนาะทำให้ทางด้านของ Kyrie Irving เนี่ยหันมานับถือศาสนาอิสลาม โดยอดีตแชมป์อย่างเขาเนี่ยครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาได้หันมาถือศีลอดและนับถือต่ออัลเลาะห์โดยการหันมานับถือศาสนาอิสลามของ Kyrie Irving เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นการกู้ชื่อเสียงนะครับในสังคมให้กับชาวมุสลิมครับโดยเฉพาะนักกีฬาที่เขาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดนะครับ แต่หากคุณพยายามหรือแสดงฝีมือของคุณได้ ผู้คนก็จะยอมรับในตัวคุณอยู่ดีนะครับ เราก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ